เบิ่งค่ะ ไส้ตอนใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ห่อกันก็ใส่กับอันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยเนาะค่ะ วันสงกรานต์ของไทยเฮาค่ะ จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆ กำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นี่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ มื้อนี้ว่าสิพามากินไส้อ่อนลวกจิ้มค่ะ สิว่าลวกจิ้มต้มนุ่มๆ พี่น้องค่ะ เปื่อยๆ แหน่ จ้ำแจ่วขมค่ะ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ แล้วก็เป็นเมนูกินกับข้าวก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ว่าเอามากินกับข้าวเหนียวค่ะ จ้ำแจ่วขมๆ ก็มีผัก ได้ผักใหญ่มาอีกพี่น้องค่ะ ได้เซเลอรี่มาค่ะ เบิ่งค่ะ วางใส่ถาดบ่ได้ <laughs> มักเด้อค่ะ มันหอมๆ ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาๆ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ ผักก็มีหลากหลายคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มีบักเขือ ผักชีลาว ผักชีต้นหอมพี่น้องค่ะ ผักแคลค่ะ กระเจี๊ยบมะระค่ะพี่น้องค่ะ มาๆ ค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ แจ่วขมๆ คือเก่าค่ะ ลงแจ่วก่อนนะคะ ข้าวคือติดมือล่ะค่ะ ข้าวซื้อเพิ่นมามื้อนี้ เบิ่งค่ะ ไส้ตอนใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ห่อกันก็ใส่กับอันนี้ แซ่บค่ะพี่น้อง <coughs> มาค่ะเด้อ ไผบ่ทันกินข้าวมาค่ะ แจ่วขมๆ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ หวานมากมาก โหระพาค่ะ ใส่กับไส้นี่พี่น้องค่ะ เผ็ดดีขนาดค่ะ ผักแพวค่ะ รสชาติจะเป็นแนวใดพี่น้อง ยังบ่เคยกินค่ะ แล้วปกติค่ะ <coughs> บ่เฟื่อน บ่ขม บ่ฝาด <coughs> มะระ <coughs> อันนี้ผ่า เพราะว่ามันแก่ เอาในมันออกพี่น้องค่ะ มันหย่ำบ่ได้ มันว่าเดี๋ยวบ่แก่ หน่วยใหญ่ๆ งามๆ เลยค่ะ แก่อยู่ค่ะ ใบชะพลูมีแต่ใบงามๆ ค่ะ ปลูกเองข้างบ้านค่ะ ใบงามๆ ใหญ่ๆ เอาห่อใส่กับไส้จักสองตอนพี่น้องค่ะ มาค่ะ แซ่บค่ะ งามแฮงพี่น้องค่ะ พริกจ้ำแจ่วขมพี่น้อง ยังติดแข้วบ่เนาะค่ะ ดอกงามๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ กวางตุ้งดอกหวานหวานพี่น้อง กินสดก็หวาน ถั่วลันเตาค่ะ แซ่บแฮงพี่น้องค่ะ หอมแขกก็หวานค่ะ เหลือสามตอนเบิดบ่พี่น้อง ไปซื้อมาหลายอยู่ค่ะพี่น้อง มาทีเหลือว่าจะเอาไปอบ นี่ค่ะ กินมาตั้งโดนเลยพี่น้อง ลืมซะละดิบัดนี้ ค่ะ แต่หิวข้าวอ่ะ นี่ค่ะ นุ่ม ไส้นุ่มแฮงค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มมาได้ค่ะ ขอสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ